สวัสดีค่ะหนุ่มบ่าวสาวอาจเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ริมหนองตุง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็เจอกับน้องอีกแล้ว อันนี้ก็คือคำน้อง อันนี้ก็คือใจน้องอ่ะน้องคือน้องนะคะ เฮ้ยดีใจเฮ้ยน่ารักเหมือนเดิมเลยเอาหน้ากากออกแล้วทำไมหน้าแดงอันเนี้ยทำไมหน้าแดงอ่ะ หยอกหยอกแซวแซวนะคะเออก็ตอนนี้เราอยู่ที่ริมหนองตุง เราจะไปซื้ออาหารกินอะไรเอ่ยมาล่าเนาะ
มาล่า
ไปไปไม่ได้กินนานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปไปเราสองคนไป คิดถึงคิดถึง สภาพนางแพง นี่ก็จะมีจริงจริงๆเนี่ยหอมหอมไม่มา เอาเดี๋ยวเอาหมีโอ สองก้อยเนาะ หมีโอสองแล้วก็มาหลานหนึ่ง
อ๋อหนึ่งมือสอง
เอา
กินไหมผม
หอมไหม ไม่บ้าถึงแล้วเนี่ย
จะว่าได้ว่า
ต้องแหละว่าต้องต้องแหละกัน ต้องแล้ว ไม่ได้มานานนะคะ เดี๋ยวนี่แถมให้อันนี้เครื่องไม้สัง เครื่องไม้เป็นมอลงมาเนี่ย
อะไร นำค่ะ
อ๋อน้ำชา อันนี้ติดโคสังนี่
อะไรผมแบบพี่
เอาเข้ามาพี่กู เลยมาถึงแล้วเนี่ยนอนนี่ เป็นถ้วยเป็นถ้วยหม้อดินแบบนี้ ไปยังมีเอา เขียว เดินเคี้ยวมันเป็นที่ไหนเนี่ย
จิ้มจิ้มไรมาเลย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงอันนี้ไปดูตรงอันนี้ ช้าๆหน่อย
มามาปั๊มอะไรก็ตั้ง
อืม
แล้วอันนี้นี่ดูตรงนั้นดูตรงตรงตรงหม้อดูดูดูอีกรอบหนึ่งมันน่าดูมากเลย
ถูกแล้ว
นี่ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟเอ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟไม่ใช่หมาล่าหม้อไฟเอ้ยไม่ใช่หมี่โอ
มิโอ
หมี่โอหม้อไฟนะคะนี่ตรงนี้ก็เป็น ข้าวเหนียวย่างปิ้งย่างนะคะ
ย่าง ตลกเองคืออยาก
ขายดีมาก
หวานนะว่า
ปิ้งย่างเราซื้อมาแล้วนี่ไงตะกี้อยู่ในรถอ่ะขอถ่ายนิดนึงนี่ เป็นได้ใหญ่ไหมเนาะ
ย่า ย่าเด้อย่าเด้
ที่มาร้านนี้ละจ่าบิละ
มันจากได้
มาจ่าติวอ๋อ
ไอ้ยี่ร้อยนั่นเหียบ่
ไอ้มาเล่นนี่พูดอะอาม่าเอาไปพูดละ
อืม
อาม่าเอาไปพูดละ
ไม่ได้มา
ไม่ตามี <laughs> น้อยใจจังเขาลืมเราแล้ว <laughs> เพราะเราไม่มานานไง
ว่า ไม่ได้ละได้
อ๋อตัวมาชิวอ่า อันนี้หนึ่งหม้อก็ประมาณพันห้านะคะ โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟนะเนี่ยต้องตั้งชื่อแบบนี้แหละจริงๆแล้วมันคล้ายๆอาหารจีนนะคะ โอ้ วันนี้เราก็รับน้องออกมาแล้วนะคะนี่น่ารักมากน่ารักมากกินปิ้งย่างกันนะคะ ปลาลุงโยอะไรนี่มา ลาหูอ๋อสาวลาหูนะคะ โอ้ได้แล้ว ไป สองคนนี่จุดตรงนี้เขาก็จะแบบใส่เป็นหม้อเป็นหม้อไว้แบบเนี้ย หม้อนี้เยอะมากคุยอะไรกันสองคน สองคนคุยอะไรกันไม่ได้เจอกันนานประมาณเท่าไหร่เอง
ไม่ได้เจอกันนาน สองเดือนสองเดือนก็ได้
ไม่ตอนตอนวันเกิด
อ๋อก็มา
เรามาแป๊บเดียวอันนั้นแค่ประมาณสองชั่วโมงเนาะยังไม่หายคิดถึงเลยวันนี้คือแบบทั้งคืนนี้ยาวๆเลยเนาะคืนนี้ยาวไปยาวไปนะคะ แล้วก็เออเวลามาหนองตุงก็จะมากินอาหารแบบง่ายๆเนาะความจริงนั่งที่ร้านก็ได้ เออเราห่อกลับแล้วเนาะ <laughs> คือตอนนี้เราก็ตื่นเต้นนะพูดอะไรไม่ถูกด้วย <laughs> ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะเอา ตั้งน้ำเดือดก็ใส่
人家
เส้นลงเลยนะคะ
人家看你长得帅，人家要拍一下照啊。
<laughs>
他看哪里呢？
เราต้องต่อคิวเยอะนายาวมากหลังจากใส่เส้นก็ใส่ผักลงไป นะคะ ลูกค้าเยอะนะคะต่อคิวต่อคิวเราต้องต่อคิวจ้า เราต้องต่อคิวนะจ๊ะสามคนยาวไปค่ำคืนนี้ยาวไปนะคะเราจะไปนอนกันที่บ้านนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เอออะไรอะไรอะไรเอ่ยคือที่นี่นะคะก็หลังจากที่เราซื้อขนมไม่ใช่สิซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังจะมาซื้อขนมต่อนะคะ อาจจะซื้ออะไรเอ่ยโอ้
ได้กับมอมอนี่
ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนสองคนจะทอดไข่จ้า กินขนมกินขนมไปบอกอ้าวเป็นนะ เป็น
น้ำมัน
น้ำมันน้ำมันน้ำมันจะร้อนไหมเนี่ยหรือว่าหม้อร้อนก่อน อยู่ในห้องครัวนะคะอันนี้ไม่ได้ใช้นะคะความสุขเล็กๆของเรานะคะก็ อยากจะดูด้วยว่าคนที่แบบว่าไปอยู่หอนานแล้วอยากเออยังทำกับข้าวเป็นอยู่หรือเปล่าทอดไข่นะคะทอดไข่ <laughs> อะไรนี่ อะไรนี้เอาแล้ว
เอาเอา
อะไรกันนี้
เออ พักเลย
มาตั้งนี้สว่าง ไปฝั่งนั้นก็ได้ทางนี้สว่างนิดนึง
อ๋อ
อะไรเหรอ
ยินดู
ยืนดูยืนดูนะคะ
ยินดูสาวน้อยทำข้าวเออ
วันนี้พระเอกนางเอกของเราเข้าครัว
เข้าครัว
เออ
เข้าครัวไม่เอาให้ดีเอาให้ดีพูดถูกๆชัดๆหน่อย
อ่า เลิน <laughs> ยินดูสาวน้อยทำกับข้าว
ยืนรูหรือว่ายืนดู
ยินดู
เป็นปะเนี่ยเออไม่อยู่ที่บ้านนู่นนะเคยทำบ่
ทำ
ทำอยู่เนาะเอออันนี้หลังจากที่แบบว่าห่างหายจากห้องครัวไปนานมากแล้ววันนี้ก็อาจจะเป็นวันแรกที่มาเข้าครัวบ้านนางแปงนะคะในห้องครัวก็รกรุงรังมากเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านอ่ะเออไม่เป็นไรนะคะบ้านบ้านดีเออร้อนแล้วด้วยนะ
เออ ใส่ได้แล้ว
ใส่แล้วแล้วใส่แล้วแล้ว
ใส่ได้แล้ว
อ้าวผู้ช่วยผู้ช่วย ค่อยๆพูดค่อยๆพูดไม่ไม่ต้องตื่นเต้นนะ วิดีโอคอลหาสาวดิ
ใส่ไอ้เหี้ย
อันนั้นเนี่ยในกลุ่มนั้นน่ะอันที่เราเจอนั่นน่ะ ฮัลโหลมามีโปโกเอา
เธอยัง เออ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
เออที่
ทัวร์สาวเมืองโกนะคะ
เออมีออกอะไรมั้งเหรอเนี่ย
โอ้
ไม่ออก เออน่ากินได้อยู่ได้อยู่สีสันนะคะ
เออ ใจสั่นตุ๊บตุ๊บ
ใจสั่นตึ๊บตึ๊บใจสั่นตึ๊บตึ๊บอะไรคะเนี่ยใจสั่นตึ๊บตึ๊บ ฮัลโหลไปส่งค่ะ สาวสวย ไปส่งค่ะอันอันที่ใส่แว่นนี่อยู่บ้านไหนนะ
อยู่บางรอนค่ะ
ยังยังลองอะไรยัง
วานวานลอง
วันลองนี่เมืองไหนอะ
มีตัง
มันต้องโหย่างค่ะเออ
หัวย่างเอาหัวย่างไปทางไหนอะ
ไงจ๊ะ
ไม่
เอ๊ะมันต้องเป็นถึง
อ๋อน้ำตกอ๋อหุยาหุยาหุยาน้ำตกเก้งตุงอ่ะลืมกาอยู่เก้งตุงกันได้มูเอามันปิดกล้องหนีเฮาหมดเลย <laughs> นี่นี่มันนี่สาวมาเฮ็ดไข่เจียวเล่งเลยนะไม่หมดแล้วกันเนี่ย
ข้าข้าไปเจ้าอ่ะ ยังไงเว้ยมันแพ้เว้ย ต้องมาลาต่อกันแพ้ป้อกันแล้ว
<laughs> ป๊อกกันแน่ว
โอ้โปกันเนี่ย
นี่
นั่นนะสาวสาวสาว
สาวะ
สาวที่ไหน
สาววันล่องอ่ะตั้งติ้งตุงอะไรบ้านเท่ากับเอวโอ้น่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย
เจ้าของเจ้าของโทรศัพท์หายเขายิบ
เจ้าของโทรศัพท์หาย อันเน่ธรรมดาที่ไหนคุยสาว
โอเค
เออน่ากินนะคะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ข้าวไข่เจียวเอ้ยไม่ใช่สิใช่ข้าวไข่เจียวนะคะก็หากใครชอบที่เรา
โอ้
vlog ซีรีส์แบบนี้ก็เป็นกำลังใจได้แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้แกะเอาเอาถ้วยเลยเอาถ้วยเอาถ้วยเราไปแกะอันที่เราซื้อมาจากเมื่อกี้อ่ะเป็นของกินมาล่า เออปิดถูกอยู่นะ
ว่ามัน
เราต้องอันนี้ไหม โอเค
เอาวะ
โอ้ยคุณนายคุณนายขายถั่วเน่าเหรอจ๊ะถั่วเน่าทรงเครื่องน่ากินมากเลยค่ะนี่ไงโอ้
เก็บมา
คุณนายอันนี้เพิ่งจะทำสดๆวันแรกต้องสั่งอีกประมาณสองสามวันนะคะสั่งจองคันสั่งจองกันเข้ามาโลดเป็นกำลังใจด้วยนะคะขายเป็นโลเป็นโลจ้า
ขายเป็นโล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 
เป็นโลเป็นโลค่ะอารมณ์พระเอกของเราแต่งตัวมาแบบ แบบกินกล้วยขายกล้วย
ขายกล้วยกล้วย
ขายกล้วย คุณพ่อ ขายกล้วยนะคะไป
เอาไว้นะ
ไปเราไปกินข้าวกัน
ปีนั้น
โอเคปิดแก๊สก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลิง
มาแล้วจ้า
มาแล้วมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซินิตา
ลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
คุณนายเอาอึดหมดแล้วก้าเอาน้ำมันเปิ่นใส่กันเฮาอ่ะ
ใส่เออ โอ้น้ำมัน
หายหมดเลย
มีโอของเรา
นี่ก็แกงผักฮี่นะคะที่เราซื้อมาจากเมื่อกี้เอาน้ำมันไปไหน
โอ้ดี
น้ำไปไหน
นำมีแต่ตัดกัน
น้ำ เออมี
มีเออ
โอ้ ทำไมอ่ะ
แค่
ไม่เราซื้อปิ้งย่างคุณป้ามาอีกแล้วเมียวน้อง
อ๋อมันอืดนะเขามันเจ้าของเลยว่าเขา
เราต้องน้ำอีกห่อหนึ่งเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาตึงใส่ปันน้ำเออนั่นก็มีใส่
กินได้ อันนี้ก็คือแบบเราลืมไปว่าเราต้องแยกน้ำ นะคะก็
ไม่ใส่น้ำพริกไหมจ๊ะ
เอาค่ะคุณนายนั่งเลยค่ะ น้ำพริกผู้ คุณนายวันนี้สาวมาทำกับข้าวเลี้ยงข้าวไข่เจียว
อ๋อ
อ๋อ
ทำปันกวน
<laughs> ทำปันกวนไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องต้องกลับตั้งแต่เช้าแล้วนะคะอันนี้ก็หน้าตา
ดีใจ มาช่วยทำงานก็ดีใจ
ยามาล่า
โอ้โห
ก็ดีใจ
เยอะมากเลย
เยอะมากเลยเส้นมาล่านะคะ ปิ้งย่างปิ้งย่างโอโลกับข้าวเต็มโต๊ะเลยนะคะวันนี้โอ๊ยข้าวเราไม่เอามากินอะไรกันนะ
สามารถ
โอ้
มื้อเย็นที่บ้านเรานะคะทุกคนโอเคน้องนี่ใส่นี่ก่อนก็ได้คุณนายใส่ก็ได้นะคะโอ้ใส่อย่างนั้นเลยเหร้อคุณนาย
โอ
ใส่เยอะ
ปิ้งย่างไม้ละห้าสิบจ้านะคะมาเชียงตุงนี่คือต้องห้ามพลาดเลยนะคะบอกก่อนเลยค่ะ
นี่เป็น ดอกกุหลาบอันนี้
ดอกกุหลาบอะไรคะโอ้พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์แต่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 คุณนายดอกกุหลาบช่อดอกไม้
กุหลาบ
เอา
นี่ อุ้ยน่ากินมากนะคะไม้ละห้าสิบจาร์ดนะคะไม้ละหนึ่งบาทจ้า โอเคเดี๋ยวเราก็กินข้าวกันก่อนนะไข่เจียวสาวที่ทอดให้ นะคะ กินไข่ก่อนกินไข่กินไข่ทอดไข่เจียวไม่ใช่สิสาวทอดให้ต้องกินกันกินกัน ไม่คนทอดก็ต้องกินให้เราดูนะ
อืม
อร่อยมาก
เดี๋ยวยังไม่ชิมยังไม่ชิม
อร่อยมากค่ะคุณ ยังไม่ชิมยังไม่ชิมหรือยังไม่ชิม
อืมโอ้ยไข่มัน อืมอร่อยมากเลยครับ
เออ ลงถึงลงถึงไส้ถึงพุงแล้ว ก็เรามีปิ้งย่างไงกินกับข้าวก็อร่อยมากนะคะ
นี่กับข้าวเป็นไรอันนะ
อืมแกงผักที่คุณนาย อร่อยมาก
นี่ผักกุดนะ
กุด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนิ้ว
อืมกินเยอะๆไม่ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ไง
เอาอันนี้บ่
กระทันหันมากนะอยู่ข้างนอกอยู่เมื่อกี้อ่ะ
อืม
นี่อื่นหมดแล้ว
หวานเนาะ
วันละ
หวาน
อันนี้ก็หวานนะ
อืมข้าวไข่เจียวอ่ะโอ้
โอ้
เราก็กินกับข้าวเลยตอนเนี้ยกินเยอะๆกินเยอะๆ อืม
จริงๆ
สุดเจ็บเลยซุกๆเนี่ยซุกๆเหรอเนี่ย อ่า
เออ
<laughs> เราก็เฮ็ดทางมาเป็นเฮ็ดเนื้อก็ล้ำคนก็ล้ำ
บายบาย อ่าพุด
เนื้อกระลำกัน
แช่
นั่งนี่ก็แล้ว
กระโดดกระลำเนื้อกระลำ
เออ
ตำป้อมทางนี้กับเขาต่างเตเป็นแขกนี่
อ่า
ค่ะเช้านี้นะคะตื่นมาดู ก็ต่อจากเมื่อคืนเนี้ยยังกินไข่ทอดกันอยู่เลยแต่ตื่นเช้ามานี่ก็ต้องคือกินไข่ทอด นางเป็นตื่นมาวันนี้เป็นวันอะไรนะคะก็เป็นวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะก็เห็นสาวเนี่ยตื่นมาทำกับข้าวเลี้ยงนางแปงตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะอรุณสวัสดิ์ค่ะสาวสวย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ อ่าพ่อหนุ่ม ว่าไงเช้านี้จะทำอะไรกินคะเนี่ยไข่อีกแล้วเหรอ โอ้วันนี้เป็นไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาวเออเมื่อกี้เห็นบอกว่าจะทอดถั่วเน่าด้วยใช่ปะแต่ว่าแม่บอกว่าต้องทำไฟอ่อนๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์อาโปรโมทหน่อยจ้า เป็นถั่วเน่าทรงเครื่องนะคะเอาปล่อยได้เลยนะน้ำมันมันร้อนแล้ว น้ำมันไข่นั่นแหละ แล้วเลยโอ้เบาๆก็ได้เอาไม่ถูกปะ แต่ว่าต้องทำไฟอ่อนๆนะ แล้วแม่แล้วน้ำมันมันไหม้โอ้ อ๋อเอออีกรอบหนึ่งโอ้โหอีกรอบหนึ่งเรียบร้อย เช้านี้เราจะกินข้าวผัดนะคะข้าวผัดแล้วก็ไข่เออน่าจะได้แล้วมั้งนั่นเอาเอาไม่ถูกกี่บอกแล้วเนาะ นะได้อยู่นะชะไม่คือที่บ้านน้องแป้งเนี่ยมันไกลอะไรคือแบบว่ามันไกลในเมืองใช่ป่ะแล้วก็ส่วนมากร้านอาหารแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีไงตื่นเช้ามาคนที่นี่ส่วนมากเขาก็ทำกินนะ อ่า ก็คือแบบโอ้ไม่แล้ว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 
แล้วแล้วแล้วเคียมเคียมเคียม
นางแปงโมแต่ขี้โม้ นะคะ โอเคเรียบร้อยแผ่นเดียวพอแล้วโอ้น้องเอาออกขึ้นเนี่ย
โอ้
พอแล้วพอแล้วเออ สองคนนี่กินข้าวผัดใครจะผัดเนี่ยสองคนนี่ <laughs> น้องโมอะ
อ๋อ
มา
เออ
จะได้กินไหมเนี่ยเราจะทันเวลาไหมเนี่ย คือแบบเรามีเวลาขีดจำกัดเนาะอืม ป้ากันอีกทีหนึ่งนะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โอ้แกงผักชีได้ดีอยู่ได้ไหมเนี่ยแกงผักชีเมื่อวานเนี่ย เขาไม่อุ่นก็อะไรนะเนาะ ได้แล้วเดี๋ยวเปิดไฟนิดนึง
เอาเลยทิ้งเคียมมวย
พอแล้วมัน
เออ
มา เดี๋ยวน้องแม่ผัดเลี้ยงก็ได้นะคะ
เอาโคอันหวมตั้งหรอ
ไม่ไร
เนี่ย
ไม่ก็คิดว่าไม่ทำไว้ไงอันนี้ โลโหยหอมมันบุใจ กระเทียมใครตำเนี่ย เยอะมาก โอ้มองไม่แล้ว อารมณ์เหมือนสีขวดสีเจ็ดอะน้องเลยเมย์มันขวดสีเจ็ดอะเด้อมันจะเป็นกระเทียมเจียวไปแล้วอะ
น้ำได้
ไม่เป็นไรคือแบบกินกระเทียมเนี่ยดีดีต่อสุขภาพ หอมแล้ว อืมหอมด้วยกัน หมอเขาก็เอาเงเอาเง
เออเงียบไป
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ โอ้แม่ไม่ ออมจะ เออไพ่ไปทางไหน โอ้อยู่ไกลนี่ ไพ่ลอย โอ้
โอ้โห
ยนะ
อะไรอ่ะ
โอเคใส่เกลือแล้วก็นิดนึงพอ
ตลกนะ
ถ้าถ้าเป็นที่จะคิดเล่นเขากับซื้อมากก็ไปกินนอนเนาะ ไปกินนอนเนาะแต่พี่ป๊อปมินเนาะ มันจะ รัดกับเป็นชัดอะ หนูอยากจะสึกกว่าที่หนูอยากได้
โอ้อาโลแคมมันพี่ค่ะ
มองแขนทางนี้น้ำมันน้ำแข็งเนี่ย
อยากเขาอุ่นนั่นใส่ทางอิน
ไม่ได้อะไร
ฮะ
ไม่
ก็ก็เออนั่นส่งหอมก็
เอาสามก็อย่างเงี้ย บอกสามคนเนาะ แล้วก็กินกาแฟขนมเมื่อวานอีกเนาะ เราซื้อมา ส่งสาวแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้คือไปส่งน้องแล้วตอนนี้น้องแป้งก็มาเติมน้ำมันอยู่นะคะเออเมื่อกี้คือแบบว่ารีบนิดนึงเพราะว่าน้องจะต้องแบบว่ารีบเออเข้าหอแล้วนะคะ เดี๋ยวโอ๊ยเพลงก็วันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคือรีบนิดนึงนะคะช่วงนี้ตอนนี้น้องแป้งก็รถมาจอดไว้ที่วัดนะคะหลังจากที่ไปส่งน้องเออเข้าหอแล้วก็คืออะไรอ่ะ เอ่อตอนนี้น้องแป้งก็กำลังจะไปช่วยที่เอ่อบ้านจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเป็นแบบว่าเขาจัดงานอะไรอะ งานบุญไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบุญงานบวชแบบนี้ก็คือเยอะมากนะคะรวมถึงญาติน้องแป้งด้วยก็เป็นวันนี้แล้วนะคะที่น้องแป้งจะต้องไปช่วยเนาะอ่ะก็เออคลิปเนี่ยน้องแป้งก็ได้ถ่ายทำเป็นการเคลื่อนไหวเนาะ ไปรับน้องออกหอมาแล้วก็คือแบบได้มาพักผ่อนรีแลกซ์สักประมาณคืนคืนหนึ่งนะคะก็น้องก็ได้เข้าหอไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะส่วนน้องแป้งก็ได้ไปส่งแล้วก็ไปทำธุระนู่นนี่นั่นนะคะเป็นคลิปแบบว่า vlog ในไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าได้เห็นทั้งเมื่อคืนก็ได้ไปกินอาหารที่ริมหนองตุงกันแล้วก็ซื้อมากินที่บ้านนะคะก็ชิวๆนะคะหากใครชอบในคลิปอันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะส่วนตอนนี้เนี่ยน้องแป้งก็กำลังจะเดินไปที่บ้านญาตินะคะจะไปช่วยนะคะว่ามีเอ่อจะต้องทำอะไรยังไงนะคะถ้ามีเพลงก็อาจจะแบบว่าเออไม่ได้ถ่ายเนาะอาจจะถ่ายเป็นคลิปสั้นๆลงให้ทุกคนได้รับชมทางเพจเชียงตุงแต่ซีรีส์นะคะเพราะว่าแค่ตอนนี้น้องแป้งก็ได้ยินเสียงเพลงแล้วแหละ คือที่บ้านญาติน้องแป้งก็จะจัดงานแต่งนะคะอันที่น้องแป้งไปถ่ายพรีเวดดิ้งนั่นแหละเนาะก็เดี๋ยวน้องแป้งจะตัดไปอีกหนึ่ง อี พี ดีกว่านะคะหากใครชอบก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะส่วนตอนนี้ก็เดินมาถึงบ้านไม่เท่าแล้ว ก็ไม่ไกลนะคะนี่ ข้างๆเอง ก็ มาเจอกันนะคะทุกคน แดดร้อนมากน้องแป้งก็ใส่ชุดไปชอบชอบน้องแป้งเป็นคนที่ชอบใส่ผ้าถุงยาวๆแล้วก็ ใส่เสื้อไตมากกว่านะคะเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย